ข้อเสียของการพูดว่าลูกอ่ะไม่มั่นใจในตัวเองพ่อแม่บางคนบอกว่าลูกไม่มั่นใจในตัวเองถ้าเราไม่บอกลูกจะรู้ตัวไหมบอกลูกจะได้รู้ตัวลูกจะได้ปรับปรุงตัวเองซึ่งก็ไม่ผิดนะคะแต่เราอ่ะต้องรู้ก่อนว่าการบอกลูกตรงๆอ่ะมันมีข้อเสียมันอาจจะทำให้ลูกอ่ะรู้สึกไม่ดีกับตัวเองยิ่งบอกยิ่งทำให้ลูกอ่ะไม่มั่นใจในตัวเองมันอาจจะทำให้ลูกรู้สึกว่าเออฉันเป็นคนไม่มั่นใจในตัวเองมันคงเปลี่ยนแปลงตัวเองไม่ได้แล้วล่ะแล้วทำให้ลูกอ่ะเสียกำลังใจจริงๆแล้วอะค่ะถ้าเกิดว่าเราอยากบอกแล้วจริงๆเราควรจะบอกลูกด้วยนะเราสามารถเปลี่ยนการบอกแบบนี้ค่ะให้มันเป็นเชิงบวกมากขึ้นแทนที่เราจะบอกลูกตรงๆว่าลูกไม่มั่นใจในตัวเองเราสามารถบอกลูกอีกแบบนึงได้ว่าแม่เห็นนะวันนี้ตอนที่ลูก present น่ะลูกเหมือนมีความกังวลใจอะไรอยู่หรือเปล่าการที่ชวนลูกคุยแบบนี้ลูกอาจจะพูดอะไรออกมาแล้วหลังจากนั้นน่ะเราสามารถถามลูกได้ว่าเออมันเป็นเพราะอะไรเหรอลูกที่ลูกกังวลใจแล้วถ้าเกิดว่ามันมีครั้งหน้าแล้วเราทำใหม่อ่ะเราจะปรับอะไรได้บ้างเพื่อให้ครั้งหน้ามันดีขึ้นการพูดแบบนี้มันจะทำให้ลูกอ่ะรู้สึกว่าเรากำลัง support ลูกอยู่ไม่ได้อยู่คนละข้างกับลูกไม่ได้ดุไม่ได้ว่าไม่ได้ตัดสินลูกอยู่แล้วอีกอันนึงที่เราทำได้และเป็นกำลังใจให้ลูกเลยคือการชื่นชมในสิ่งที่ลูกทำดีอยู่แล้วเช่นวันนี้แม่ว่าลูกกล้ามากเลยที่ออกไป present ทั้งๆที่ลูกมีความกังวลใจอยู่การพูดถึงปัญหาความไม่มั่นใจของลูกเป็นสิ่งจำเป็นนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเราพูดแบบตัดสินวิจารณ์มันจะทำให้ลูกเสียกำลังใจและถ้าเกิดว่าเราพูดอย่างเชิงบวกได้มากขึ้นมันจะทำให้ลูกมีความมั่นใจมากขึ้นแล้วก็มีความมั่นคงมากขึ้นด้วย